ดีด้วยนะคะกับการตัดสินใจค่ะที่ร่วม Challenge Miracle Morning Challenge นะคะทุกคนเย้แต่ในคลิปนี้ค่ะหวายจะมาตอบคำถามละกันนะคะมีคนถามหวายมาเยอะมากๆค่ะว่าการ affirmation ก็คือการยืนยันกับตัวเองเนี่ยอืมมันมีเทคนิคยังไงบ้างนะคะคือ ตรงเนี้ยสำคัญมากๆหวายก็รู้สึกว่าจะมาขยี้อ่าขยี้การ affirmation ละกันนะคะวิธีการง่ายๆของการ affirmation นะคะหลักการมันก็คือการที่เราอะค่ะทุกๆเช้าเราตื่นขึ้นมาเราพูดกับตัวเราเองค่ะ พูดออกมาแต่ที่สำคัญมากๆนะคะเมื่อเราที่เราอะ affirmation สิ่งที่สำคัญค่ะคุณจะต้องเกิดความ gratitude ค่ะสำนึกคุณแล้วก็ขอบคุณค่ะให้พลังความรักความปิติสุขเกิดขึ้นเต็มล้นอยู่ในหัวใจของคุณคุณถึงจะพูด affirmation หรือว่ายืนยันกับตัวเองได้นะคะซึ่งถ้าเราไม่มีความรู้สึก gratitude นะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณก็จะบอกว่าฉันแข็งแรงฉันแข็งแรงฉันมั่งคั่งฉันมั่งคั่งอย่างเงี้ยคุณดูดิมันไม่มีเหมือนน้ำมันน่ะไปหล่อลื่นแล้วเชื่อไหมคะร่างกายของคุณน่ะมันจะประท้วงค่ะว่าไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกฉันไม่ใช่แข็งแรงฉันไม่ใช่เป็นคนแข็งแรงฉันไม่ได้มั่งคั่งเนี่ยมันจะเกิดการเถียงกันอยู่ในนั้นนะคะนั่นก็เลยทำให้ heart หัวใจของคุณนะคะไม่ได้เชื่อมไปที่สมองเขาเรียกว่ากระบวนการนี้นะคะถ้าคุณจะทำการ affirm และเกิดขึ้นจริงคุณต้องเกิด heart and brain coherence ก่อนความรักที่เกิดขึ้นจะต้องเกิดอย่างเต็มพร้อมเกิดปิติเกิดความสุขขึ้นมาก่อน นั่นก็คือคุณจะต้องสำนึกคุณแล้วก็ขอบคุณค่ะเปรียบเสมือนว่าคุณเป็นมันแล้ว นะ วิธีการเริ่มเลยนะสมมติถ้าเราทำสมาธิเสร็จนะคะคุณแบบขอบคุณนะสำนึกคุณแล้วก็ขอบคุณร่างกายในวันนี้นะคะอืมให้เกิดปิติสุขเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะง่ายๆเลยค่ะคุณไปเอาโพสต์อิทมาตัดเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็เขียนมันลงไปอย่างอันนี้ไหวเขียนเองนะ ของหวายอะอยากจะให้ตัวเองเป็นคนแบบไหนอย่างเช่นอ่านให้ฟังฉันเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมเห็นไหมหวายก็จะใส่ไว้แล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยค่ะทำไปเรื่อยๆฉันเดินและทำสมาธิทุกๆวันในทุกๆขณะจิตจนเกิดความสุขที่แท้จริงภายในแล้วก็โอ้สำนึกคุณขอบคุณนะเมื่อคุณใส่ลงไปต้องพูดออกมาด้วยนะคะประกาศกับจักรวาลคือการพูดออกมา เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะฉันให้อภัยและให้ความรักความเมตตากับทุกผู้คนแม้กระทั่งคนที่ทำร้ายฉันด้วยความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจเนี่ยค่ะเขียนมันออกมาค่ะเมื่อไหร่ที่ตาคุณมองเห็นจิตคุณสัมผัสและรู้สึก gratitude สำนึกคุณและขอบคุณนะคะพลังของหัวใจค่ะมันจะไปเชื่อมกับสมองของคุณเกิดสารใหม่เกิดความรู้สึกใหม่เมื่อคุณคิดใหม่คุณจะเกิดความรู้สึกใหม่เมื่อคุณเกิดความรู้สึกใหม่ใช่ไหมมันก็กลายเป็นการกระทำใหม่ๆ ลงมือทำใหม่ๆ อืม คุณทำอย่างนี้จนเกิด emotion ใหม่ๆ พฤติกรรมใหม่ๆ จนสร้างเป็นตัวคุณนะคะ คนใหม่ คุณต้องเชื่ออย่างสุดใจค่ะ นี่คือหลักการ affirmation ง่ายๆ เมื่อคุณทำได้นะคะ ไอ้ที่คุณสั่งไปในทุกวัน ทุกๆวัน บอกตัวเองทุกๆวัน ทุกวัน มันจะกลายเป็นตัวตนคุณใหม่ค่ะ แล้วพลังงานณตอนเช้าวันนั้นคุณจะเป็นแบบนั้น และโคเขาเรียกว่าอะไรคงอยู่ให้ได้ในตลอดวันนะคะ วันนั้นจะเป็นวันที่โอ้สุดยอดมากเลยค่ะสำหรับคุณทำอย่างต่อเนื่องนะคะ อืม แล้วคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลง ภายในค่ะ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจและมา challenge ร่วมกันจ้า